ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ The Hangman 10 ไม้ Queen of Wands Ace of Cups The Magician The Moon Strength พลังงานของคุณดีมากๆเลยนะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นนักวางแผนชีวิตที่ชัดเจนค่ะ คุณรู้ว่าตัวคุณจะต้องเดินไปในทิศทางไหน ถึงจะทำให้ตัวเองนะคะ พบเจอกับความสำเร็จนะคะ ณ ตอนนี้มีความภาคเพียร มีความมุ่งมั่นกับการทำสิ่งนี้อยู่ ซึ่งตัวคุณอาจจะทำมันได้สำเร็จเกินกว่าครึ่งทางแล้วเนาะ ทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณตอนนี้ทำให้คุณได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายนะคะ ทำให้คุณจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้ทันกับเหตุการณ์อยู่เสมอนะคะ ซึ่งณตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขแล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้น ถึงแม้บางครั้งคุณอาจจะพบเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้คุณหงุดหงิดหัวใจบ้างนะคะ เพราะตัวคุณไม่สามารถที่จะไปควบคุมบางเหตุการณ์ได้ หรือไม่สามารถที่จะไปควบคุมความคิดความรู้สึกของคนอื่นได้ แต่ตัวคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งค่ะ คุณสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของคุณได้ดีมากๆเลยนะคะ ทำให้ตัวคุณจะสามารถผ่านสถานการณ์ปัญหาอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จ และก็เอาชนะมันได้นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะคะ